สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กับคลิปกาชา Zenless Zone Zero นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ special อีกแล้ว เพราะว่าเป็นวันที่ Zenless patch 2.0 หรือว่า Zenless season 2 ได้อัปเดตแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าก็มาพร้อมกับตัวละครใหม่เนาะ อาจารย์ Yixuan นักสำรวจระดับ Void Hunter เนาะ ซึ่งก็จะเป็น main หลักของเราในวันนี้ ก็ไหนๆแล้วก็ขึ้นซีซั่นใหม่แล้วเราก็คาดหวังว่าดวงเราจะไม่เกลือกันขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงกาชากัน ถ้าใครชอบคอนเทนต์ของเราก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ถ้าใครสนใจ donate เป็นกำลังใจให้ก็ลิงก์อยู่ใน description เลยนะ โอเค ถ้างั้นก็เราเข้าสู่ช่วง main หลักของเรากันดีกว่า นี่ แบนเนอร์จึงๆ ชื่อตู้ผู้สันโดษท่องใต้หล้า เนาะ ถ้าดูจากขวาบนทุนของเราก็จะมีเพชร 13,315 แล้วก็จะมีเทปอีก 10 แล้วก็เหลืออีก 80 ครั้งเราถึงจะได้แรง S ซึ่งไอ้ 80 เนี่ยคือ 10 โลอะ เปิดตู้ lighter ไปแบบขำๆ เผื่อออกแต่ว่ามันก็ไม่ออกขำๆไง แล้วก็เลยแบบเก็บโรที่เหลือมาเปิดในตู้ Yixuan เนาะ ซึ่งเหมือนว่าจะเป็นสายใหม่ด้วย แล้วก็จะเป็น อีเทอร์ที่ special อีกต่างหาก แต่ว่าตอนเห็น gameplay ก็แบบค่อนข้างถูกใจนะ แบบถูกใจแอนิเมชันถูกใจสีแบบโดนจริตมาก แล้วก็ด้วยความที่เรายังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ DPS เนาะ DPS Ether แบบหลักๆ เราก็เลยแบบว่าจะเปิดเจ๊เขาเนี่ยแหละ มาเป็นตัวแบกใน AD อีกตัว แล้วก็ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยแล้วกัน หวังว่าเราจะไม่หลุดเลทเนาะ นี่ มันมีดวงเหมือนจะหลุดเลท ยังไงก็ไม่รู้ อย่างน้อยเราก็ได้อาโปมา นักรบมังกร ขอให้ไม่หลุดเลท แต่ตอนนี้ออกทองก่อน เอ้ย โปเขา M1 ละ แล้วจานเขาจะออกกี่โมง ยังอีกเหรอ มาจากไหนอ่ะมาทุกตู้เลย เซตเขามาทุกตู้แล้ว จานเมื่อไหร่จานจะออกอ่ะ โอ้โห จานครับจานออกเหอะเพชรจะหมดแล้ว ว่าจะเอา engine ด้วยสงสัย ไม่รอดหรือเปล่า ดูทรงอะ อะไรเนี่ยแต่ละคน ตู้ไหนไม่ได้ rate up ก็ขยันมาซะด้วย เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ พี่ครับ ขอให้ไม่หลุด rate ครับ อันนี้ไหว้ละ แบบ ขอร้อง เห็นใจกันบ้าง ถ้า10โลนี้ไม่ออกจะกดทีละโลละ เออ สองตัวเปล่า โอ้โหแล้วเอไม่ออกด้วยอ่ะไม่คืออะไรออกเงี้ยจะพาโซเยอร์มาอีกปะเนี่ย
何が知りたいの？
โอ้โหตกใจ
どれ、私が占ってやろう。
ตกใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นึกว่าจะพาโซเยอร์มาอีกเพราะว่าตอนมิยาบิอ่ะ ก็ออกอย่างนี้เลยเราก็หลุด rate ขอบคุณครับ อ่ะ ต่อไปเราก็ไป Engine กันนะครับ Engine เขาทำอะไรได้ ไม่รู้ เปิดเลย10โลออกปะล่ะ โอเค เราอาจจะคาดหวังเยอะไปเนาะ โอ้โห วิลึกอีกแน่เลย ดูแล้ว เออเพชรเหลือ515ขออนุญาตนะทุกคน ช่วงเวลาวัดใจ ถ้า10โลนี้ออกเลยมันก็จะดีอ้าวเราออกเรา แล้วออกจริง ตรงเลทบอก ออกตกใจหมดเลย เฮ้ย เจ๋งแจ๋ว เลิศ ลัสแมน เจ๋งแจ๋วมากภารกิจของเราเรียบร้อยทุกคนแล้วแลกมาทำไมตั้งเยอะวะนะ เพราะคิดว่าจะออกเลยก็ดีเลยแลกมาช่างมันเถอะเก็บไว้ให้ ตู้ต่อไปแล้วกัน ไปเรียบร้อยถ้างั้นก็ เรา
出撃可能よ。
จะขออัพตัวละครนะคะ จาน นี่
厄を払いたくば私が助けになる。
เดี๋ยวจะขอเวลาไปอัพตัวละครสักครู่นะมีของที่ต้องฟาร์มเยอะแยะมากมายเลยอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเราทำได้ไปโอเคทุกคนตอนนี้เราอัพท่านปรมาจารย์อีเฉียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว stat ของเราก็จะเป็นเลือด 19,198 เนาะเนื่องจากว่าแรงตามเลือด ก็จะมี cri rate 60.2 cri damage 109.2 แล้วก็จะมี sheer force 2,532 skill อัพเต็มเนาะข้างบน ส่วน skill ข้างล่างเราจะอัพ skill กับ ulti เต็มเนาะ ส่วน 3 อันที่เหลือก็ ถ้า อยากอัพเดี๋ยวจะมาอัพ แล้วก็แผ่น disc ก็จะเป็นเซตนี้ Engine ประจำตัว เนาะ stat ก็จะเป็นประมาณนี้ แบบว่าใช้ไปก่อน เพราะว่าไม่งั้นถ้าเรามัวแต่นั่งหาแผ่น disc เราจะไม่ได้เล่นเนื้อเรื่อง เพราะงั้นมีอะไรให้ใช้ก็ใช้ไปก่อนเนาะ ส่วนแผ่น 4 เนี่ย เราไม่แน่ใจว่าใช้ crit rate หรือ crit damage นะ แต่ว่าเราใส่ crit rate ไปก่อนเพราะว่า พอลองใส่แผ่น crit damage แล้ว crit rate มันเหลือน้อยมากอะ เราก็เลยใส่แผ่น crit rate ไปก่อน แต่ไม่รู้ว่าจริงๆต้องใส่แผ่นไหนนะ ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ แผ่นนี้ก็จะเป็นโบนัส damage ether แล้วก็จะเป็น HP แบบใช้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปฟาร์มหาของใหม่ทีหลังเนาะ มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปทดลองกับบอสรายสัปดาห์แล้วกันเนาะรอบนี้ เพราะว่าวันนี้ชียูรีด้วย แต่ว่ายังไม่อยากเล่นตอนนี้นะ ก็เลยแบบว่า เดี๋ยวไปทดลองกับบอสรายสัปดาห์แทนละกัน เอาแบบว่า เล่นพอให้เห็น damage คร่าวๆ พอให้รู้ mechanic ก็พอเนาะ ถ้างั้นเราไปกันเลย มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองตีบอสรายสัปดาห์ตัวใหม่ด้วยทีมนี้กัน เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้อัพโปรเนาะ เราก็เลยจะขออนุญาตเล่นเป็นทีมนี้แทน ถือว่าเป็นการ test ไปเลยละกันเผื่อใครแบบโอ๊ยไม่อยากอัพโปรอะไรประมาณนั้นน่ะนะ สมาชิกของเราก็จะมีอีเฉียน มีวิเวียนเนาะ แล้วก็จะเป็นนิโคล เนื่องจากว่าเราไม่มีแอสตรา บางบ่อก็จะเป็นโรบินเนาะ เรายังไม่ได้ไปเปิดบางบ่อตัวใหม่ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวไปลองกันเลย
裾が汚れます。
เอ๊ เต็มหน้า ว้าย
良心を共に滅す。
ドレスが汚れると言ってるのです。
ジャス絶殺。
เอา โอ้โหเจ๊
颯のごとく。
いい子にしてなさい。
脆いな。
やはり私がいないと。
โอเคก็จบกันไปแล้วเนาะกับคลิปของ Yixuan ซึ่งเป็น DPS ธาตุอีเทอร์ที่ special กว่าชาวบ้าน ธาตุหมึกอนทกา แต่ว่าเราก็เรียกอีเทอร์ไปนั่นแหละ เพื่อความ สะดวกเนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นโอเค แต่ว่าถ้าเล่นเป็นก็น่าจะสนุกกว่านี้แหละ แต่ว่าเรายังไม่ค่อยเข้าใจแบบ mechanic ว่าต้องกดอะไรยังไง เพราะงั้นการเล่นก็จะสเปะสปะไปบ้าง อันนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่มี DPS Ether แบบเรา แล้วแบบกำลังคิดว่าจะเปิดมาดีไหม คือถ้าชอบ mechanic หรือชอบตัวละครเปิดมาก็โอเคนะ มันเป็นตัวละครที่โอเคเลย ส่วน ในคลิปกาชาถัดไปนั้น น้องฝูฝู น้องเสือ อันนี้ต้องขอบอกก่อนว่า ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเปิดหรือเปล่า ต้องขอดู drip patch หน้าก่อนละกัน ถ้า patch 2.1 มันเป็นตัวที่แบบ เราชอบทั้งคู่ก็อาจจะข้ามน้องฝูฝูไปเนาะ ตอนนี้น้องฝูฝูก็จะแบบ ขอดูไปก่อนละกัน ก็อย่างว่าเน้นแต่ตัวที่ชอบ ถ้า 2.1 มันเป็นตัวที่แบบ เราเล็งๆไว้ ก็อาจจะต้องบายบายน้องนะ แล้วก็คลิปในวันนี้ก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ เราเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ